สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ค่ะ วันนี้เราก็มาดูการคั้น การคั้นส้มดอกแคค่ะ แล้วก็จะใส่เกลือลงไป ใส่เกลือสาม สามช้อนโต๊ะนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ดอกแคสวยสวยค่ะ ได้หนึ่งช้อนโต๊ะแล้ว สอง สาม น้ำตาลทรายแดงหนึ่งช้อนโต๊ะ คั้นเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ สวยสวยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ดอกแค บีบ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 นวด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 นี่ค่ะ ดอกแคแดง สวยมากมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ดอกแคไม่เยอะค่ะวันนี้ค่ะ อ๋ออ๋ออ๋อ มือโฟมพัน อืม พอแล้วค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ล้างเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ล้างเรียบร้อย เราใส่เกลือลงไปเลยค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย สามช้อนโต๊ะ ผงชูรส หนึ่งช้อนชา ใส่น้ำแช่ข้าวลงไปค่ะ ปึ๊บ พอแล้วค่ะ นี่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ คั้นส้มดอกแคแดง นี่ค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ พบกับครูพันธ์ได้ในคลิปหน้านะคะ เอฟ ซี ค่ะ สวัสดีค่ะ